ไปดูความเคลื่อนไหวของทนายตั้มนะครับที่วันนี้เดินทางไปแจ้งความ2เพจดังที่นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบนะครับโดยมีการปลอมแปลงคลิปเสียงครับ วันนี้ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับหรือว่าทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเดินทางไปที่สน.เตาปูนครับเพื่อแจ้งความดำเนินคดี กับเพจพระจันทร์ลายกระต่าย V2 และ V3 ในความผิดฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์จากการนำคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นเสียงของนายณัฐพงศ์ซึ่งเป็นบัญชีม้าที่ตนแจ้งความดำเนินคดีไปเมื่อวานนี้พูดกล่าวอ้างหาว่าถูกทนายตั้มพามาอยู่ที่เซฟเฮาส์ นายสิทธาบอกว่าทั้งสองเพจนั้นเอาคลิปเสียงดังกล่าวมาลง โดยกล่าวอ้างว่าเป็นคลิปเสียงของนายณัฐพงศ์ พร้อมกับกล่าวหาว่าตนเป็นคนพานายณัฐพงศ์ไปอยู่ที่เซฟเฮาส์ ซึ่งไม่เป็นความจริง ตนไม่มีเซฟเฮาส์ตามที่กล่าวอ้างและไม่รู้จักนายณัฐพงศ์ อีกทั้งนายณัฐพงศ์เป็นญาติกับดาบยาว ซึ่งเป็นฝั่งที่ถูกตนเองดำเนินคดี ถือเป็นคนละฝั่ง ดังนั้นถ้าตนนำนายณัฐพงศ์ไปไว้ที่เซฟเฮาส์ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วทำไมถึงไม่แจ้งความดำเนินคดีข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวกับตนเองตั้งแต่ตอนนั้น นอกจากนี้ตนยังได้มีโอกาสพูดคุยกับคนทำงานกับนายณัฐพงศ์ซึ่งก็ยืนยันว่าเสียงในคลิปนั้นไม่ใช่เสียงของนายณัฐพงศ์ พร้อมกับได้มีการเชิญสื่อมวลชนให้ไปตรวจสอบที่บ้านของนายณัฐพงศ์และพ่อแม่ของนายณัฐพงศ์ได้เลย ว่านายณัฐพงศ์เคยหายไปจากบ้านหรือไม่ อีกทั้งบุคคลที่กล่าวอ้างว่าเป็นนายณัฐพงศ์จะเดินทางมาสน.เตาปูนกับทนายชื่อดังอีกหนึ่งรายในช่วงบ่ายวันนี้ใช่นายณัฐพงศ์ตัวจริงหรือไม่นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าในเวลา 13 นาฬิกาวันนี้เนี่ยทางนายทนายอั๋นบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ จะนำแหล่งข่าวเจ้าของคลิปเสียงการสนทนานะระหว่างนายณัฐพงศ์ กับคนในคลิปเนี่ยนะครับ โดยมีการขึ้นแฮชแท็กว่าณัฐพงศ์ถูกนำตัวไปเก็บไว้ที่เซฟเฮาส์ของทนายดัง ตั้งแต่ก่อนเดือนตุลา 2566 แล้วเนี่ยอันนี้คือชื่อคลิปนะ จะนำมาเปิดต่อหน้าสื่อมวลชนเลยในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ เพื่อให้สังคมพิจารณาที่สน.เตาปูนด้วย ทนายตั้มบอกเลยนะครับว่านะครับ กล้าหน่อยนะฮะดำเนินคดีผมเลย ไม่ต้องดำเนินคดีลอยๆถ้าเก่งจริงนะครับดำเนินคดีว่าสิทธาเบี้ยบังเกิดกักขังหน่วงเหนี่ยวณัฐพงษ์เลยเอาให้สุด ไม่ใช่มากล่าวหาลอยๆ เป็นทนายอะไรก็ไม่รู้ หลักฐานต้องมีแน่นหนา เราต้องกล้าดำเนินคดีนะคดีนี้เป็นคดีใหญ่ ที่ผมทำอยู่เนี่ยเป็นคดีระดับชาติไม่ใช่คดีที่สำหรับเด็กๆจะมาเล่นกันนะฮะอันนี้ทนายตั้มเนี่ยบอกเลยนะยืนยันเลยว่ามีพยานหลักฐานชัดเจนนะครับ ทนายตั้มบอกว่ารวมถึงกรณีที่ตนเองปล่อยคลิปเสียงแฉเรื่องรับสวยเนี่ยก็เห็นว่าไม่ผิดหรือผิดก็สามารถดำเนินคดีกับตนเองได้เช่นกัน ซึ่งการที่จะมาแถลงข่าวเนี่ยคงแค่ต้องการหาแสงนะหิวแสง อยากจะมีชื่อในคดีดังๆทั้งที่ความสามารถยังไม่ถึงนี่ตอบกลับแรงเหมือนกัน พร้อมกับกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าผมเป็นทนายความไม่ใช่มาเฟีย ที่จะมามีเซฟเฮาส์ไปกักใครเป็นเดือนๆขนาดนั้นนี่ทำอย่างกับหนังนะนี่ทนายตั้มเนี่ยถึงขั้นพูดไว้อย่างนั้น และนอกจากนี้ยังตั้งข้อสังเกตนะครับ ว่าทั้งสองเพจดังกล่าวเนี่ย เป็นเพจตำรวจที่ต้องการดิสเครดิตตนเองหรือไม่ ซึ่งตนก็ไม่ทราบว่ามีบิ๊กตำรวจใหญ่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่า ตนเองทราบแค่ว่าคลิปเสียงดังกล่าวเนี่ย ยังนำไปลงในเพจของนายอัจฉริยะอีกด้วยจึงเชื่อว่าน่าจะเป็นขบวนการเดียวกันทั้งหมด นะฮะอันนี้แหละก็เป็นสิ่งที่ทนายตั้มออกมาเคลื่อนไหวเดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายนี้ นะฮะน่าจะมีอะไรเคลื่อนไหวเกิดขึ้นที่จะต้องดุเดือดแน่นอนท่านผู้ชมครับ